สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 564 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับผมเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้คือหมายเลขที่20นะครับพี่ๆอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆรายการที่1นี้จะเป็นเหรียญค่ายสุรศักดิ์นารีนะครับผมค่ายสุรักษ์นารีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับค่ายสุรนารีนะครับเหรียญกองพันโคราชนะครับผมหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะครับผม3เหรียญแบบนี้นะครับผมเป็นชุดกรรมการ3องค์แบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่1นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ กองพันโคราชนะครับผมชุดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับ มณฑลทหารบกที่นี่นะครับผมที่3นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมชุดนี้นะครับ จะมีนะครับผม นี่นะครับจะมี3องค์นะครับผมถัดมาครับผมเป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยๆเลยนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนะครับ มณฑลทหารบกที่3นะครับผมค่ายสุรนารีนะครับผมนครราชสีมานะครับผมหรือว่าเหรียญกองพันโคราชนั่นเองนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่3นะครับในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมี3องค์3เนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม มณฑลทหารบกนะครับผมค่ายสุรนารีนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับชุด3เหรียญนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับเหมือนจะเป็นกำไลนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับพอดีผมได้มาพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นเหรียญปี17นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่2นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการหมายเลขนี้เลยนะครับผม650 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเครื่องรางนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆปี 2517 นะครับ จะมีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นกำไลข้อมือเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา650นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับองค์นี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาตนะครับนำเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมสำหรับการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมกับองค์พระนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับพี่ๆขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลข3 EP นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,100 บาทนะครับผมสำหรับ พระนางพญานะครับผมเนี่ยนะครับวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา 1,100 บาทนะครับผม 1,100 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ LINE แอดเลยนะครับผม174 OIPTQ นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่4นะครับผมนี่จะเป็นนะครับ ชุดกรรมการนะครับหลวงปู่ทิมนะครับจะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับผม2รายการแบบนี้นะครับชุดนี้450นะครับพี่ๆหมายเลขที่4นี้นะครับผม450 บาทนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับ ขุนแผนนะครับพี่ๆผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับผม ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมเพราะว่าผมได้มาพร้อมกันแล้วก็อยู่ในกล่องเดิมด้วยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับผม เป็นรายการหมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดตรงด้านหลังนี้นะครับผม2รายการนี้แล้วก็พร้อมกล่องเดิมนะครับผมแบ่งปันให้พี่นะครับผม FC นะครับในราคา450นะครับผมตรงใต้ฐานนะครับจะเป็นพระนาคปกด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา450นะครับผมถัดมาครับจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผิวจะเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่5นะครับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา650เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ650นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับพังพการนะครับพี่ๆนะครับปิดตาวัดเขาอ้อนะครับผมหมายเลขนี้500 บาทนะครับ สำหรับเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับพี่ๆนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นราหูอมจันทร์นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปิดตาพังพการเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมอีกแบบนึงนะครับผมแล้วก็เป็นคนละเนื้อกันด้วยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพการองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมสำหรับนะครับ ปิดตาพังพการนะครับพี่ๆรายการที่7นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมขุนแผนบ้านกลางนะครับพี่ๆองค์นี้400บาทนะครับขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมรายการที่8นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขที่8นี้นะครับผมขุนแผนบ้านกลางนะครับ นี่นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระขุนแผนองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมนี่นะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญรุ่นชนะจนนะครับ นี่นะครับพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับ นี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา650บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม650บาทนะครับพี่ๆเป็นรุ่นชนะจนนะครับด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดไก่ตรงนี้ด้วยนะครับปี2556นะครับผม หมายเลขนี้650บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับเมื่อกี้ตอนลงกล้องแสงไฟอาจจะมืดนิดนึงนะครับผมแต่ผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการที่9นี้นะครับผมถัดมาครับจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดปราสาทนะครับผมองค์นี้400บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทวดวัดปราสาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่10แล้วนะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อทวดรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมพ่อทวดวัดปราสาทนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม700บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำปี03นะครับ นี่นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700บาทเท่านั้นนะครับผม700บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7พิมพ์6ชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นองค์นี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันได้นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผม500 บาทนะครับ พระสมเด็จเกศชโยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวจะเหมือนแตกลายงาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมรายการที่ 12 นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมหมายเลข13นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคพิมพ์ทรงไก่นะครับ พิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับผมองค์นี้600 บาทนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ทรงไก่นะครับพี่หมายเลขที่13นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผงอุดนะครับผมอยู่ด้านบนนี้นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับผม600 บาทนะครับผมถัดมาครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับองค์นี้ก็600 บาทเท่านั้นนะครับผมพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่14นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการที่14นี้แล้วนะครับผม ถัดมาครับหมายเลข15ครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นเหมือนจะเป็นราหูอมจันทร์นะครับรวยทันใจนะครับต่อโค้ดหมายเลข1732นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นลงยาสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ลงยาสีขาวนะครับผมที่พื้นเหรียญนะครับแล้วก็จะเป็นลงยาสีแดงกับน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับ นี่นะครับผม เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นราหูอมจันทร์นะครับผม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับรวยทันใจนะครับโค้ดหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้นะครับมาพร้อมที่เก็บแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันก่อนนะครับผมจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆวัดระฆังโฆสิตารามนะครับนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่16นี้แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่17ครับจะเป็นพระพุทธ25 ศตวรรษเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับ ท่านที่เป็น FC นะครับผมที่กดติดตามนะครับให้ทางช่องของผมไว้นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นปิดตานะครับผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม600 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับมีรอยจานอยู่ตรงด้านหลังด้วยนะครับผม600 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการที่19นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปี2469นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามครับ ปี2469นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่19แล้วนะครับผม500 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่19แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับดูผิวด้านหลังกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับผมหมายเลขที่19นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่20นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมชุด3องค์แบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่20นะครับจะประกอบไปด้วยปิดตาจัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์ครับล็อกเก็ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์แรกนะครับออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมก่อนอื่นผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาจาก ที่เก็บกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม องค์แรกนะครับผมก็จะเป็นนะครับปิดตาจัมโบ้2นะครับเนื้อแช่น้ำมนต์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับผม3องค์นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา650นะครับผม ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมเอาไปในราคา650 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่20นะครับผมนี่นะครับวันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ เนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายที่2นะครับผมในชุดนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมล็อกเก็ตเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนะครับเป็นล็อกเก็ตเล็กนะครับผม ด้านหลังนะครับจะเป็นนาคปรกนะครับผมพระนาคปรกนะครับ นี่นะครับผมล็อกเก็ตเล็กนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายนะครับผมในชุดนี้ก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระสมเด็จปกโพนะครับผม หมายเลขที่20แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอักขระอักษรนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆรายการที่20นะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกัน3รายการแบบนี้แล้วก็กล่องเดิมเลยนะครับผม ราคา650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับ LINE แอดเลยนะครับผม174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม 090-325-1096 นะครับหากโทรมาไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะโทรกลับอย่างแน่นอนนะครับผมพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับขอแค่พี่ๆนะครับผมโทรเข้ามานะครับผมแล้วก็วางสายก็ได้ให้ผมโทรกลับก็ได้นะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ